จ้ะ ซิมแล้วค่ะพี่น้องแซ่บมากเลยค่ะเบิ่งความหวานเปื่อยออกมานะคะ มันฝรั่งบักเขือเทศจังสี่นะคะอุดนั่นพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะง่ายๆเองค่ะ คุณไก่มีวิธีทำให้เบิ่งนะคะ ล้างไก่ ตามด้วยไก่ที่หั่นนะคะ ต้มเนื้อไก่ของที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ สารอาหารออกมาจากแครอท มันฝรั่งบักเขือเทศจังสี่ไหมค่ะ เป็นน้ำซุปเฮ้าซุปไก่นะคะ มีมันฝรั่ง มะเขือเทศใหญ่ แครอท แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ ของที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ สารอาหารออกมาจากแครอท มันฝรั่งบักเขือเทศจังสี่ไหมค่ะ เป็นน้ำซุปเฮ้าซุปค่ะ คุณกันกับมีสูตรเล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เห็นบ่ค่ะ เมื่อกันเบิ่งเขาก็เบิ่งเนื้อไก่
ใส่เกลือนำเด้อจ้ะ ล้างความคาวค่ะพี่น้อง
หม้อเดือดๆใส่รากผักชีผักคะน้อลงไปนะจ๊ะ
อุดนั่นพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะง่ายๆเองค่ะ คุณไก่มีวิธีทำให้เบิ่งนะคะ ล้างไก่
ตัวนี้จะเอาอันที่แข็งที่สุดนะคะ ต้มเปื่อยยากลงก่อนนะคะ ไก่นี่ค่ะ คุณกันที่ต้มประมาณ
ใส่เกลือนำเด้อจ้ะ ล้างความคาวค่ะพี่น้อง
หม้อเดือดๆใส่รากผักชีผักคะน้อลงไปนะจ๊ะจ้ะ ซิมแล้วค่ะพี่น้องแซ่บมากเลยค่ะเบิ่งความหวานเปื่อยออกมานะคะ มันฝรั่งบักเขือเทศจังสี่นะคะ แล้วก็ต่อด้วยมันฝรั่งลงไปจ้ะ ใส่บักเขือเทศกับหอมหัวใหญ่พร้อมกันเลยค่ะพี่น้อง เริ่มมีสีสันและเด็ดจ้า ซุปคุณกันนะคะทำง่ายๆเองค่ะพี่น้องบ้านๆเฮาเลย
ตัวนี้จะเอาอันที่แข็งที่สุดนะคะ ต้มเปื่อยยากลงก่อนนะคะ
ไก่นี่ค่ะ คุณกันที่ต้มประมาณ
อุดนั่นพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะง่ายๆเองค่ะ คุณไก่มีวิธีทำให้เบิ่งนะคะ ล้างไก่
จ้ะ ซิมแล้วค่ะพี่น้องแซ่บมากเลยค่ะเบิ่งความหวานเปื่อยออกมานะคะ มันฝรั่งบักเขือเทศจังสี่นะคะ
ซุปไก่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องทำง่ายๆค่ะ อร่อยค่ะเบิ่งเนื้อไก่นะคะอุ้ยเปื่อยเปื่อยค่ะพี่น้อง มิตร
ค่ะพี่น้อง เริ่มมีสีสันและเด็ดจ้า ซุปคุณกันนะคะทำง่ายๆเองค่ะพี่น้องบ้านๆเฮาเลยค่ะพี่น้อง เริ่มมีสีสันและเด็ดจ้า ซุปคุณกันนะคะ ทำง่ายๆเองค่ะพี่น้องบ้านๆเฮาเลย เอาทัพพีแตะเบิ่งจังซี่มันก็กำลังเปื่อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ต้มต่อไปประมาณสัก 20 นาทีก็โอเคละค่ะ ความหวาน
ซุปไก่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้อง ทำง่ายๆค่ะ อร่อยค่ะ เบิ่งเนื้อไก่นะคะ อุ้ย เปื่อยๆค่ะพี่น้อง มีแต่
ตามด้วยไก่ที่หั่นนะคะ ต้มเนื้อไก่จ้ะ ซิมแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บมากเลยค่ะ เบิ่งความหวานเปื่อยออกมานะคะ มันฝรั่ง มะเขือเทศจังซี่นะคะ ต้มแครอทประมาณ 10 ถึง 20 นาทีค่ะจ้ะ ซิมแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บมากเลยค่ะ เบิ่งความหวานเปื่อยออกมานะคะ มันฝรั่ง มะเขือเทศจังซี่นะคะจ้ะ ซิมแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บมากเลยค่ะ เบิ่งความหวานเปื่อยออกมานะคะ มันฝรั่ง มะเขือเทศจังซี่นะคะ
ซุปไก่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้อง ทำง่ายๆค่ะ อร่อยค่ะ เบิ่งเนื้อไก่นะคะ อุ้ย เปื่อยๆค่ะพี่น้อง มีแต่
จ้ะ ซิมแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บมากเลยค่ะ เบิ่งความหวานเปื่อยออกมานะคะ มันฝรั่ง มะเขือเทศจังซี่นะคะ
ใส่เกลือนำเด้อจ้ะ ล้างความคาวค่ะพี่น้อง
หม้อเดือดๆ ใส่รากผักชีกับคนอร์ลงไปนะจ๊ะ นี่ค่ะ คุณกันก็มีสูตรเล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เห็นบ่ค่ะ มันก็เบิ่ง เฮาก็เบิ่งเนื้อไก่ซุปเนี่ยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวจักหน่อยลงไปก็ได้ค่ะ ซิมแล้วโอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ต่อด้วยมันฝรั่งลงไปจ้ะ ใส่บักเขือเทศกับหอมหัวใหญ่พร้อมกันเลย จัก 20 กว่านาทีเลยนะคะ ให้เปื่อยจักหน่อยหนึ่งค่ะ เอาแครอทลงก่อนนะคะ สุกยาก ตามด้วยไก่ที่หั่นนะคะ ต้มเนื้อไก่
นั่นพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ง่ายๆเองค่ะ คุณกันมีวิธีทำให้เบิ่งนะคะ ล้างไก่
ตามด้วยไก่ที่หั่นนะคะ ต้มเนื้อไก่
ใส่เกลือนำเด้อจ้ะ ล้างความคาวค่ะพี่น้อง
หม้อเดือดๆ ใส่รากผักชีกับคนอร์ลงไปนะจ๊ะ
ไก่นะคะ มีมันฝรั่ง มะเขือเทศใหญ่ แครอท แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ
ซุปเนี่ยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวจักหน่อยลงไปก็ได้ค่ะ
ซิมแล้วโอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย
ซุปเนี่ยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวจักหน่อยลงไปก็ได้ค่ะ ซิมแล้วโอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย ตามด้วยไก่ที่หั่นนะคะ ต้มเนื้อไก่จ้ะ ซิมแล้วค่ะพี่น้องแซ่บมากเลยค่ะเบิ่งความหวานเปื่อยออกมานะคะ มันฝรั่งบักเขือเทศจังสี่นะคะ ต้มแครอทประมาณ 10 ถึง 20 นาทีค่ะ สัก 20 กว่านาทีเลยนะคะ ให้เปื่อยจักหน่อยนึงค่ะ เอาแครอทลงก่อนนะคะ สุกยาก แล้วก็ต่อด้วยมันฝรั่งลงไปจ้ะ ใส่บักเขือเทศกับหอมหัวใหญ่พร้อมกันเลยไปประมาณสัก 20 กว่านาทีเด้อค่ะพี่น้อง แล้วค่อยจะเอาเครื่องลงนะคะ เตรียมเครื่องสิใส่ในซุปไปประมาณสัก 20 กว่านาทีเด้อค่ะพี่น้อง แล้วค่อยจะเอาเครื่องลงนะคะ เตรียมเครื่องสิใส่ในซุป ตัวนี้จะเอาอันที่แข็งที่สุดนะคะ ต้มเปื่อยยากลงก่อนนะคะ ไก่นี่ค่ะ คุณกันที่ต้มประมาณพร้อมเสิร์ฟจ้ะ
ใส่เกลือนำเด้อจ้ะ ล้างความคาวค่ะพี่น้อง
หม้อเดือดๆใส่รากผักชีผักคะน้อลงไปนะจ๊ะ ตามด้วยไก่ที่หั่นนะคะ ต้มเนื้อไก่ซุปเนี่ยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวจักหน่อยลงไปก็ได้ค่ะ ซิมแล้วโอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย
ของที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ สารอาหารออกมาจากแครอท มันฝรั่ง บักเขือเทศจังสี่แหมค่ะ เป็นน้ำซุปเฮา
ซุปเนี่ยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวจักหน่อยลงไปก็ได้ค่ะ ซิมแล้วโอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย ต้มแครอทประมาณ 10 ถึง 20 นาทีค่ะ
ไก่นะคะ มีมันฝรั่ง มะเขือเทศใหญ่ แครอท แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ
ให้ประมาณสัก 20 กว่านาทีเด้อค่ะพี่น้อง แล้วค่อยจะเอาเครื่องลงนะคะ
เตรียมเครื่องสิใส่ในซุป
นะพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ง่ายๆเองค่ะ คุณกันมีวิธีทำให้เบิ่งนะคะ ล้างไก่ ของที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ สารอาหารออกมาจากแครอท มันฝรั่ง บักเขือเทศจังสี่แหมค่ะ เป็นน้ำซุปเฮาซุปค่ะ คุณกันก็มีสูตรเล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เห็นบ่ค่ะ มันก็เบิ่ง เฮาก็เบิ่งเนื้อไก่จ้ะ ซิมแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บมากเลยค่ะ เบิ่งความหวานเปื่อยออกมานะคะ มันฝรั่ง บักเขือเทศจังสี่นะคะ หวานของทุกอย่างผักที่ลงไปนะคะพี่น้อง หวาน เอาตักมาซิมกันเด้อจ้ะ ซิมแล้วค่ะพี่น้องแซ่บมากเลยค่ะเบิ่ง ความหวานเปื่อยออกมานะคะ มันฝรั่งบักเขือเทศจังสี่นะคะ
ไก่นะคะ มีมันฝรั่ง มะเขือเทศใหญ่ แครอท แล้วก็ หอมหัวใหญ่ค่ะ
เอาทัพพีแตะเบิงจังสีมันก็กำลังเปื่อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ต้มต่อไปประมาณสัก20 นาทีก็โอเคละค่ะ ความหวานสัก20กว่านาทีเลยนะคะ ให้เปื่อยจักหน่อยนึงค่ะ เอาแครอทลงก่อนนะคะ สุกยาก อันของทุกอย่างผักที่ลงไปนะคะพี่น้อง